บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับความสำเร็จสูงสุดในระดับโลก และนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงหนึ่งเดียวของไทยได้ก้าวขึ้นไปทำสถิติอันน่าภาคภูมิใจให้กับชาวไทยอีกครั้งกับการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลก
โดยภาพรวมนะครับเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับผลการแข่งขันเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราสามารถเข้าไปถึงระดับแปดทีมสุดท้ายได้ซึ่งก็เกินความคาดหมายนะครับ
ในฐานะผู้สนับสนุนหลักก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเราดีใจเราภูมิใจที่เรามาวันนี้เรามีนักกีฬาที่สามารถมีความสามารถ ในระดับ เอเชียเราไม่แพ้ใคร การที่เที่ยวนี้มีผู้ติดตาม วอลเลย์บอลแล้วก็มีการถ่ายทอดอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการวอลเลย์บอลก็หวังว่า คนไทยจะออกมาเชียร์ดูวอลเลย์บอลนี่สนุกอะสนุกจริงๆ
จากการแข่งขันวอลเลย์บอลในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจากนานาชาติทั่วโลก โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยสามารถคว้าอันดับที่ หก มาครองได้สำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติใหม่ที่ดีที่สุดของวงการวอลเลย์บอลทีมชาติไทย
การแข่งขัน World Grand Prix ในคราวนี้ความสำเร็จก็เกิดขึ้นจากทุกฝ่ายนะครับก็ไม่ใช่ฝ่าย ทีมวอลเลย์บอลอย่างเดียวก็รวมทั้งฝ่ายบริหารด้วยนะฝ่ายผู้ให้การสนับสนุนด้วย
เป็นสิ่งสำคัญค่ะสำหรับแฟนๆชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้พวกหนูค่ะ เพราะว่าพวกเราถ้าเกิดขาดกำลังใจมันก็รู้สึกท้อเหมือนกันนะคะ ขอบคุณคนไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกหนูอะค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึกแรงบันดาลใจจากทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับความสำเร็จสูงสุดในระดับโลกเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน